วันนี้หนูมาทุ่งนากับคุณแม่ หนูกินอะไร หนูกัดอะไรกัดเฟือง วันนี้หนูมาทุ่งนากับคุณแม่ ใบหม่อนกัดอะไรอะลูก ใบหม่อนกินอะไร โอ้ยมดจะกัด มดจะกัด มดจะกัด โอ้ย หม่อนคะ วันนี้ใบหม่อนมาทุ่งนาค่ะ ใบหม่อนเดินอยู่ทุ่งนา มาทุ่งนากับคุณแม่ คุณแม่พาใบหม่อนมาเก็บผักกันจอง คุณแม่จะไปเก็บตรงนู้น ให้หนูรออยู่ตรงนี้ รอกับข้าวหอม แม่หนูอยู่ตรงนู้น แม่เปาอยู่ตรงนู้นค่ะ บ้านหนูเป็นทุ่งนา หนูโตขึ้นหนูก็ลงทุ่งนากับคุณแม่ค่ะ ไหนลูก หนูอยู่ตรงไหนอะเต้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 หนูเล่นอยู่ตรงไหน หนูเล่นอยู่นี่ค่ะ หนูเล่นคุกดินอยู่นี่ค่ะ อุ้ย เก่งจังเลยนะให้แม่ดูก่อน ใบ ใบหม่อน ให้แม่ดูก่อน หนูจะไปไหนคะ ไหน หนูจะไปไหน หนูเล่นอยู่ตรงนี้นะ เล่นกับแม่ข้าวหอมอยู่ตรงนี้นะ เข้าใจไหมลูก ใบหมอน ใบหมอนคะ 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 แม่ไปแล้วนะ หนูรอแม่ตรงนี้นะ